เข้า
เส้นชัย
ไทยโอ้ยหนุ่มสำเสียวอีกแล้วสาวไวๆ
ว่าไปว่าไป ไม่ไม่เกี่ยวกันเลยสายตาสั้นกลางคืน
โดยเฉพาะน้องแป๊บซี่
อ๋อมันมืดใช่ไหม
โอเคครับ
มันมาแล้วบ่นะ
ตากล้องอย่าพลาดตากล้องอย่าพลาดอย่าพลาดขอแรงนิดนึง
มันมาแล้วบ่นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้
น้องแป๊บซี่นี่ใจจดใจจ่อแล้ว
เรือมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมมองแต่ธงวิทยุอย่างเดียวนะ
เรือมาแล้วเดี๋ยวนะ เรือมา
ใช่
ไม่มอง
ถึงตรงนี้แล้วนี่
ว่าแกออกมาหรือยังแค่นั้นเอง
เออ
พี่น้องชาวบ้านบัวเราก็ลุ้นนะครับ
มาแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ มาแล้วจ้า
มาแข่งสนามแล้วนะครับ
มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋าคู่ชิงชนะเลิศประเภทไม่เกินสี่สิบไปพายครับดูที่ว่าร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งน่าจะเป็นยอดบัวหลวงครับดูที่ว่ายอดบัวหลวงอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งอันนี้ไม่รู้ว่าจะทำให้จะทำให้นายกสมบัติลาวงหัวใจเต้นตูมตูมตูมได้หรือไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สองจะเป็นใครจะไม่ได้นอกจากนางสาววันวิสาผ่านมาสองทุนแล้วจ้า
เอาแล้วครับแต่ผ่านมาสองทุนผมก็เห็นลำไรลำไรว่าไอ้ทุนที่สองกำลังจะเข้าไอ้ทุนที่สองก็เข้าไม่รู้ว่าใครอยู่ใครไปแล้วเว้ยพอใส่กันเต็มที่เรือชาวไทยเรือชาวไทยด้วยกันสิบหกลำอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดามีดูดูนั่งอยู่ด้วยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยต่างคนต่างคนต่างคนต่างกันมาถึงตรงไหนแล้วจ้า
เอาละมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์มงคลระวังที่สามจะอยู่หรือเปล่าและและผู้สายตายอดบัวหลวงว่ายังไงหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยจะเปิดแผลหรือเปล่าบัวหลวงบัวหลวง
ดูสิ
เข้า
เส้นชัย
ไทย
ว่าไป
โอ้ยหนุ่มสำเสียวอีกแล้ว
ว่าไป ว่าไปว่าไป
หมวดหนุ่มสำเสียวอีกแล้วหมวดหนุ่ม
บ่เห็นบ่เห็น
เดี๋ยวดูวิดีโอเดี๋ยวดูวิดีโอ
เฮ้ย
วิดีโอสิเห็นหยัง
เฮ้ย
ดูนายกผมที่เป็นลมไหมยัง
โอ้ย
นายกเอง
บอกแล้ว
อย่าเป็นลมนะครับ
แป๊บซี่แป๊บซี่ดูที่ทีมงานของไวๆเอาละ
น่า
วันวิสาไวๆอดใจรอสักครู่
บ่แน่ใจว่าฝีพายจะอ้ยู่น่าจะเอาไปแข่งมื้อเช้าคู่นี้
โอ ย
โอ้สูสีนะครับ ประหารครึ่ง
ครับ จะดูฟังจากคณะกรรมการนะครับใจเย็นครับพี่น้อง นะครับฟังจากคณะกรรมการ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการเรือฝีพายเรือทุกๆท่าน นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับในวันนี้ รอผลการตัดสินแป๊บนึงนะครับ ครับรอผลการตัดสินแป๊บนึง นะครับ
แต่ข้อยก็ยังบ่เห็นเลย
นะครับ
ขนาด night vision นะนี่